โอเค จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็แวะมาที่ท่าเรือนะครับปัตตานีอ่าวลึกนะครับ ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้10 ปีพอดีนะครับตอนนั้นปี59ตอนนั้นกำลังเรียนอยู่ปีหนึ่งนะครับ พอดีน้องเขาขับอยู่ บนโป๊ะนะครับขุด ขี้เลนที่อ่าวตรงนี้นะครับ ก็มารับส่งแก ตอนนั้นนะครับเช้ามาส่งแกก่อนแล้วผมก็ไปเรียนพอดีว่ามอเตอร์ไซค์มีคันเดียวนะครับ ช่วยๆกันนะครับพัก10 ปีก็เปลี่ยนไปเยอะนะเมื่อก่อนยังไม่มีนะไอตัวหลังคาที่ ไว้กันแดดนะครับเมื่อก่อนมันจะเปลือยๆเลยครับมีแต่พื้นตรงนี้นะครับถนน แล้วก็ที่ออกท่าเรือจอดนะครับเมื่อก่อน เดี๋ยวผมขับให้ชมเรื่อยๆนะครับ นี่พี่ใหญ่เลย PC 300 LC นะบูมยาวดูโป๊ะซะก่อนนะครับนี่ ยังอยู่ อ่าวลึกเลยนะครับนี่ก็น่าจะลงสุดได้นะครับโอ้ไม่รู้กี่เมตรนะครับดู พี่ใหญ่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับไอ้ผมถ่ายคลิปก่อนที่แกขุดที่ปานารินะครับไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยนะครับเสานั้น ที่พี่ใหญ่อยู่นะครับ เป็นโคมัสุรุ่น3นะครับ PC 1600นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันเดี๋ยวมีคอนเทนต์ให้ชมโอเคเดี๋ยวผม ขับรถให้ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าโปะเอาไว้ขนขี้เลนที่ดูดทรายใน ทะเลนะครับ โอเคโอ้เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ10 ปีพอดีเลย นี่นะ เพิ่งมานะไม่ได้มาเลยนะ ผมถ่ายให้ชมเรื่อยๆนี่ โอ้ นี่ ที่ลากเรือ ก็ แก น่าจะยังไม่มีโครงการนะ เรือลากเรือจูงอะไรต่างๆหมดเลยนะครับ โอ้เหมาะเยอะเลย เมื่อก่อนเรือไม่ค่อยเยอะนะมีประมาณน้อยมากเลย มีแกมาจอดเยอะนะ ตรงนี้จะลึกนิดนึงครับ ใหญ่ก็เลยมาจอดกันนะครับ ก่อนยังไม่มีซากแบบนี้นะจะโล่งกว้างนิดนึง นี่ครับทีเด็ดมาแล้วตั้งหน้าผมนะครับนี่ C90 นะครับ AK9 นะครับแข่งมา โปะเอาไว้ขนขี้เลนนะครับ นี่ โอ้ สี่แม่ โอเคเดี๋ยวจอดแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ ย้อนแสงนิดนึง นี่ โอ้โห ดู เท่าสะโพกผมเลยนะครับดูในจออาจจะเล็กนะครับจริงๆใหญ่มากเลย น่าจุ10 คิวแล้วเห็นบอก ลิงไอแลนด์ นี่ PC 1600 SP เก็บ1นะครับ Super Production ครับ น่าจะจอดซ่อมหรือเปล่านะเก็บ โอ้โหดูท่อนะ2เลย ไม่รู้กี่แรงมานะครับ เป็น ตัว น่าจะเป็นตัวเก่านอกนะครับซื้อมา ดูจะรับน้ำหนักแกไม่รู้โป๊ะนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะ โอ้ย้อนแสงครับถ่ายไม่ได้ผมต้องยืนอยู่ฝั่งนี้นะให้เสาโป๊ะ แกปิดนิดนึง สุดจัดจริงๆ อ๋อดูนี่ด้านหลัง มาอยู่ในช่วงบำรุงนะ แกขุดในทรายนะ ในทะเลทรายดูเศษสี โคตรตึงเลย ดูมีเสาค้ำโอ้โห ออกแบบมาอย่างดีนะ เอาไว้รองรับเลย มีเรือลากจูงนะออกไป ไม่รู้จะออกปฏิบัติงานเมื่อไหร่นะ น่าจะไม่ได้เดินนะผมว่าน่าจะยกกับเครนขึ้นบนโป๊ะ ออกแต่ละทีนะครับงบ ต้อง100 ล้านนะครับกว่าจะคุ้ม โอเค จบเพียงเท่านี้ก่อนนะ นี่ดูกระบอก โอ้โห ดูไม้นะครับใหญ่แล้วใหญ่แก่อีกนะ นี่จะเป็น ข้างหนึ่งของบุ้งกีนะ อันนี้น่าจะอยู่ที่บุ้งกีแหละมันจมน้ำนะฝั่งนี้ ก็จะมีเยอะหน่อย โอ้ ไม่รู้ต้องใช้ไฮดรอลิกนะกี่หมื่น ลิตรนะครับ อาจจะต้องเป็นหมื่นเลยนะครับ ใหญ่ขนาดนี้